การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง 12 ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ยแบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะครับ อารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย ไม่มีเรื่องเครียดนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยติดขัดปัญหามีอุปสรรคอะไรอยู่นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับสิ่งต่างๆ มันจะทุเลาเบาบางขึ้น มีความสบายใจมากขึ้น และมีโอกาสที่จะได้เดินทางในช่วงนี้นะครับ เรื่องของการเงินถือว่าโอเคครับไปได้เรื่อยๆนะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะครับ แล้วก็ต้องพยายามทำงานนะครับ ใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน ในการทำงานทำกิจการต่างๆ มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของเรา แต่ช่วงนี้นะครับก็ต้องระวังนะครับ เรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวระวังจะเกิดปัญหากันนะครับ มีปากเสียงกันได้ มีความเข้าใจผิด อาจเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งขึ้นได้ ฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ และถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ย มันจะลุกลามบานปลายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ พ่อแม่คนในครอบครัวถือว่าเป็นเสาหลักให้กับเราได้เลยครับ เพราะว่าได้ไพ่พระพิฆเนศคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่ของเราสามารถที่จะให้คำชี้แนะตัวเราได้เป็นอย่างดี และช่วงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะมีโปรเจกต์หรืองานกิจการอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังคิดวางแผนไว้ว่าอยากจะทำอาจจะต้องตัดสินใจดีๆครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดในการจะเริ่มต้นทำนะครับ อาจจะต้องชะลอโครงการไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้ดวงชะตามันเปิดกว่านี้ก่อน แล้วถ้าทำตอนนั้นน่ะมันจะดีกว่าช่วงนี้นะครับ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนถือว่างานค่อนข้างโอเคครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ มีความมั่นคงอยู่พอสมควร ตัวคุณเองเนี่ยต้องพยายามหมั่นฝึกฝนฝีมือ ทักษะความรู้ความสามารถของตัวเองให้ดีครับ และถ้าเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยอนาคตดีอย่างแน่นอน คนที่เป็นเถ้าแก่มีกิจการเป็นของตัวเอง ช่วงนี้อาจจะต้องทำงานหนักครับ เพราะว่าได้ไพ่ค้อนทุบหัวใจที่เป็นเหล็ก ต้องใช้ความพยายามอดทนค่อนข้างสูงนะครับ เรื่องธุรกิจการงานเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงหรือโครงสร้างอะไรบางอย่าง หรือว่าพัฒนางานแก้จุดบกพร่องที่มีอยู่ เพื่อให้งานเนี่ยมีความ smooth ขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และถ้าใครอยากจะเช็คดวงชะตาของตัวเราเอง ก็สามารถที่จะจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ผ่านทาง inbox ของเพจหมอดูอินดี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดคิวให้ และถ้าใครอยากจะตั้งศาลไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลเจ้าที่ หรือจะยกเสาเอกปลูกบ้าน หรือจะไหว้บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับใน inbox เพจหมอดูอินดี้ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับน้องๆวัยเรียนนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้อาจจะเรียนค่อนข้างหนักครับอาจจะอยู่ในช่วงของการสอบที่จะต้องอ่านหนังสือหนักหรือว่าเป็นช่วงของการ present ทำงานส่งอาจารย์ทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์มีความเหนื่อยมีความหนักอย่างแน่นอนครับขอให้ตั้งใจเต็มที่ครับสู้ๆครับแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาดีอย่างแน่นอนสำหรับคนที่รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไพ่บอกว่าโอกาสที่จะได้มี 50-50 ครับเพราะว่าได้ไพ่บ้านและคอนโดเป็นการตัดสินใจครึ่งครึ่งกันอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสผมให้ 50% สำหรับคนที่มีคู่มีสามีภรรยานะครับไพ่ที่ได้เนี่ยเตือนให้ระวังให้ดีนะครับเป็นไพ่ตาช่างเอียงมีฟ้าผ่าระวังนะครับการมีปากเสียงการทะเลาะกันแบบรุนแรงมีอะไรเนี่ยต้องเมตตากันให้อภัยกันนะครับระวังการใช้คำพูดแรงๆใส่กันนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุเป็นเรื่องราวบานปลายขึ้นมาก็ได้นะครับและถ้าใครมีเกณฑ์ที่จะเดินทางช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าไพ่ที่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุการเดินทางไกลนะครับต้องระมัดระวังตัวให้มากๆนะครับเรื่องของโชคลาภถือว่าดีนะครับโชคลาภเนี่ยคุณจะได้มาจากคนเก่าๆคนเดิมๆอาจจะมีการชี้บอกช่องทางมีการได้รับโอกาสจากคนที่เคยติดต่อกันมานานแล้วอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนที่ทำงานเก่าคนรู้จักที่เคยรู้จักกันมานมนานแล้วนะครับและถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ไปลองดูเลขที่เคยเล่นในครั้งที่ผ่านๆมานะครับเลขไหนที่ผิดหวังเลขไหนที่เคยชอบในอดีตลองดูเลขเหล่านั้นนะครับมันจะกลายเป็นเลขมงคลสำหรับคุณนะครับ